สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ขออนุญาตมาปฏิบัติหน้าที่แทนพี่เจวรปัฐนะครับที่ติดภารกิจที่ประเทศอังกฤษประมาณ 1 สัปดาห์ครับระหว่างนี้ผมก็จะนำเรื่องราวข่าวสารฟุตบอลไทยมาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับแต่วันนี้ครับก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ท่านไหนนะครับที่สนใจเรื่องราวข่าวสารหรือว่าบทความ บางส่วนนะครับยังไงก็ฝากไปติดตาม Website thinkcurve.co.th ไว้ด้วยนะครับ
วันนี้มาเริ่มกันที่เกมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของกลุ่ม H นะครับโดยทีมชาติไทย U20 ลงสนามพบกับอิรักที่เขากระโดงครับและวันนี้มีแฟนบอลเข้าไปชมเกมกันเยอะพอสมควรนะครับสถานการณ์ก่อนหน้านี้ครับทั้ง2ทีมก็ชนะฟิลิปปินส์และบรูไนมาโดยไทยมีประตูได้เสียดีกว่าบวก 18 นะครับส่วนอิรักบวก 17 เกมนี้เอเมสันเปเรราก็ส่งชุดหลักลงสนามทั้งหมดโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ลงเล่นเกมแรกกับฟิลิปปินส์และได้พักมาในเกมกับบรูไนนะครับนำโดยธนกฤษโชติเมืองปักพร้อมมีกองหน้าเป็นเคแลนไรอันและธนาวุฒิโพชัยครับ เริ่มเกมมาไทยก็พยายามที่จะเล่นตามสไตล์เดิมที่ต้องการนะครับในการพยายามครองบอลและเจาะทางริมเส้นเพื่อที่จะทำประตูขึ้นนำให้ได้แต่ลูกครอสและการโจมตีจากริมเส้นของไทยในวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันทำงานไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่หากเทียบกับ2เกมที่ผ่านมายิ่งโดยเฉพาะเคแลนไรอันที่อิรักก็ศึกษามาเป็นอย่างดีครับแล้วก็โดนรุมประกบจนแทบไม่ได้บอลและไซส์ร่างกายเองก็สูงใหญ่ไม่เป็นรองกันเลยจนทำให้ส่วนใหญ่การจบสกอร์ของไทยที่พอเจาะพื้นที่สุดท้ายไม่ได้เนี่ยก็พยายามเน้นเรื่องยิงไกลนะครับหรือดักเก็บบอล2เพื่อดึงเปิดพื้นที่หลังลายซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับสำหรับการวางหมากของเอเมสันเปเรราในเกมนี้แต่ปัญหาก็คือเราก็ยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่และจุดเปลี่ยนเนี่ยก็คือนาทีที่ 20 ครับที่อิรักมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่สิงหามารสะมงบอลยาวพลาดครับและมาเข้าทางของคาราจาฟาที่เก็บตกได้ก่อนเลี้ยงหลบกิติพงษ์บุญมากและตักบอลย้อยเข้าประตูไปครับซึ่งพอโดนนำเนี่ยที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมก็คือความกล้าที่จะพยายามครองบอลบุกเข้าใส่ของไทยนะครับก็ลดลงไปพอสมควรเพราะว่าโดนนำมันก็เหมือนมีความระแวงหลังบ้านของตัวเองมากขึ้นจนทำให้บอลเราเนี่ยจะไปตายตรงหน้าลายเป็นหลักนะครับซึ่งทางสตาฟโค้ชก็พยายามที่จะกระตุ้นนักเตะให้กล้าเล่นเหมือนเดิมกล้าสร้างจังหวะในขณะที่อิรักเองก็เริ่มเห็นแผลของไทยครับแล้วก็ใช้บอลยาวโจมตีตามช่องระหว่างเซนเตอร์แบ็กซึ่งก็ถือว่าเป็นผลเหมือนกันนะครับและยังมีการกดดันแดนบนซึ่งเกมนี้ปัญหาก็คือการบิวอัพจากแนวรับของไทยเองก็ดูไม่ค่อยจะนิ่งซึ่งอาจจะเป็นเพราะ2เกมก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนี้ครับและสุดท้ายครึ่งแรกเนี่ยก็จบลงที่อิรักนำอยู่1-0 พอครึ่งหลังมานะครับไทยเองก็พยายามแก้เกมและทางสตาฟโค้ชก็พยายามกระตุ้นนักเตะให้เล่นด้วยความกล้าครับแต่ด้วยพลังงานที่ลดลงไปรวมถึงการต่อบอลที่ยังมีความผิดพลาดส่วนอิรักก็ทำให้ไทยต้องหวาดระแวงตลอดไทยเองก็พยายามโจมตีตามสไตล์แหละครับแต่ก็ยังขาดคุณภาพจบเกมเป็นอิรักที่เอาชนะไทยไป1-0และส่งให้อิรักเป็นแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศจีนเลยส่วนไทยเองก็เป็นรองแชมป์กลุ่มและต้องรอถึงช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับก่อนจะทราบผลว่าทีมได้การันตีการเข้ารอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่ประเทศจีนครับซึ่งจะแข่งขันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยครับซึ่งรายการนี้ก็จะมีทั้งหมด 16 ชาติที่เข้าแข่งขันและจะเอาแค่ 4 ทีมเท่านั้นนะครับเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปแข่งขันที่ประเทศชิลีในฟุตบอลเยาวชนโลก U20 ครับโดยหลังจบเกมเนี่ยทางเอเมสันก็ยอมรับนะครับว่าทีมออกสตาร์ทได้ดีแต่พอเสียประตูเกมก็เปลี่ยนไปเลยจนเกมครึ่งหลังทีมก็ทำได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่สามารถทวงประตูคืนได้และเชื่อมั่นว่าถ้าไปเล่นรอบสุดท้ายทีมจะดีขึ้นแน่นอนและหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะพยายามมองหานักเตะที่ดีมาเสริมทีมอีกเพื่อสร้างความแตกต่างซึ่งมาถึงตอนนี้ผ่านมา3ทัวร์นาเมนต์แล้วก็มองว่าทีมมีพัฒนาการมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะรายการนี้เนี่ยทีมก็ทำได้ดีกว่า2รายการที่ผ่านมา สำหรับเกมนี้นะครับผมก็มองว่าไทยเองก็สู้อิรักได้ไม่เป็นรองนะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่าเราเองก็พยายามสู้ทั้งการพยายามเล่นตามสไตล์แต่ปัญหาก็คือเรื่องคุณภาพแหละครับคือทีมชุดนี้ก็สามารถแก้ปัญหาไปได้เปราะหนึ่งแล้วในส่วนของการเจอกับทีมที่คุณภาพต่ำกว่าแล้วจะเจาะเขายังไงอย่างเช่นในเกมกับบรูไนและฟิลิปปินส์แต่ปัญหาก็คือถ้าหากไม่เล่นรอบสุดท้ายแล้วเราจะไม่เจอกับทีมที่คุณภาพแบบนี้แน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือการเล่นกับทีมที่มีคุณภาพสูงกว่าหรือว่าเท่ากันนะครับว่าเราจะทำยังไงเพราะอย่างที่เห็นในการเจอกับอิรักต้องยอมรับว่าแม้หลายอย่างจะดูสูสีแต่ก็มีจุดที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายที่อาจจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้สปีดบอลรวมถึงการเข้าทำคือผมเห็นแล้วนะครับว่าทีมชุดนี้การเข้าทำแบบหลังลายกับการครอสด้านข้างถือว่าทำได้ดีแต่ที่ต้องทำก็คือการเล่นหน้าลายครับนี่คือในส่วนของเกมรุกในขณะที่เกมรับเองเกมนี้ก็ดูจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขคือก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกมนี้ในอิรักก็ใช้วิธีการบอมและโจมตีพื้นที่ตรงช่องระหว่างเซนเตอร์แบ็กและเป็นโอกาสที่ทำให้พวกเขาเกือบยิงเราได้หลายครั้งซึ่งก่อนไปเล่นรอบสุดท้ายเราก็ต้องปิดตรงนี้นะครับคือเกมรับแม้หลายครั้งเราจะยืนดูเหมือนมันจะเต็มนะครับในระบบหลัง 5 แต่ตอนนี้มันยังดูมีพื้นที่ว่างระหว่างลายนะครับและหลังลายที่เปิดให้โดนโจมตีรวมถึงการที่ต้องพยายามพัฒนาเรื่องของการบิวอัพเพราะอย่างเกมกับอิรักเราก็จะเห็นว่าเรามีปัญหาในการสร้างเกมจากแนวรับนะครับที่ยังต้องเติมเข้าไปเพราะอย่างเกมนี้ก็มีหลายจังหวะที่พอเราจะผ่านบอลจากลายแรกไปที่ลาย2เนี่ยเราก็โดนดักตัดจนเจอสถานการณ์ transition รุกมาเป็นรับและเกือบโดนเขายิงอยู่เหมือนกัน ส่วนอีกจุดที่สำคัญก็คือเรื่องของความมั่นใจครับ คือเกมนี้เราจะเห็นว่าตอนสกอร์ยัง 0-0 เราก็ยังเล่นได้ตามปกติเลย มีความกล้า และเชื่อมั่นในสไตล์ของตัวเอง แต่พอโดนนำปั๊บเราก็เริ่มมีข้อผิดพลาดเพิ่มมากขึ้นครับ และในบางจังหวะก็เหมือนเราเร่งกันเกินไป หรือบางจังหวะก็ดึงช้า ก็ต้องหา tempo นะครับ หาจังหวะที่เหมาะสมในการเล่นต่อไปครับสำหรับทีมชุดนี้ มาต่อกันที่เกมไทยลีกกันบ้างนะครับ ที่มีเตะกัน 2 คู่ครับ ไปที่คู่แรกสนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ท่ามกลางแฟนบอล 2,155 คน ลำพูนวอริเออร์ครับ ทีมอันดับที่ 12 เพิ่งแพ้ขาดลอยมาในเกมล่าสุด เปิดบ้านพบกับระยอง FC ทีมอันดับ 13 ที่ไม่ชนะมา 5 เกมติดต่อกันแล้ว เกมนี้เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้ง 2 ทีมในไทยลีกนะครับ โดยที่ลำพูนมีสถิติการเจอกับน้องใหม่ไม่ดีเท่าไหร่ หลังไม่เคยชนะเลยนะครับ เกมนี้อเล็กซานเดรกามาก็ใช้ 3 ประสานในแดนหน้าเป็นเนเกบ้าปินโตครับ อนันต์ยอดสังวานและเจฟเฟอร์สันแอสซิสส่วนแนวรับมีวิกเตอร์กาโดโซครับ ด้านคาร์ลอสเอดูอาโดเกมนี้ก็ถือว่าจัดเต็ม โดยเฉพาะแดนหน้าและกลางที่มีทั้งสเตนิโอจูเนียร์ ดาบิดคูเอบาและยาเซียอิสลามีครับ เริ่มเกมมาทั้ง 2 ทีมก็เปิดเกมใส่กันเลย และแค่ 2 นาทีกว่าก็เป็นลำพูนที่มาได้ประตูออกนำจากจังหวะที่บวรตาปลาแทงให้กับเจฟเฟอร์สันแอสซิสหลุดเดี่ยวก่อนยิงเข้าไปครับ แต่ให้หลังไม่นานครับจากฟรีคิกที่เอกชัยสำเรเปิดมาให้อามานี่อากินาโดโขกเข้าไปให้สกอร์กลับมาเป็น1-1 และถือเป็นโอกาสเข้าทำครั้งแรกของทั้งคู่เลย และเป็นประตูทันทีนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นลำพูนก็พยายามครองบอลบุกอย่างหนัก และมีโอกาสหลายครั้ง ส่วนระยองก็พยายามโต้แต่ก็มาไม่สุดทางครับ จนนาทีที่ 38 จากจังหวะเติมของนัททีน้อยวิไลที่เปิดให้โมฮัมเหม็ดออสมัน ยิง 2 ดาบแรกไปติดบล็อกกับเซฟนะครับ ก่อนจะซ้ำจ่อๆเข้าไปให้ลำพูนนำอีกครั้งเป็น2-1 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งหลังระยองก็พยายามยกระดับเกมขึ้นมานะครับ แต่ปัญหาของพวกเขาก็คือพอไปถึงพื้นที่สุดท้าย กลายเป็นว่าพวกเขาไม่สามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้ครับ ในขณะที่ลำพูนก็พยายามหาโอกาสในการดักตัดแล้วโต้เข้าใส่ และเน้นเรื่องของการประสานงานเพื่อเข้าทำจนเกือบได้ประตูนำห่างจนได้นะครับ จากจังหวะการต่อบอลก่อนที่อัครพงษ์พุ่มวิเศษจะยิงเข้าไป แต่ VAR ก็ไปจับล้ำหน้าคนแอสซิสต์อย่างเจฟเฟอร์สันก่อนนะครับ พอโดนเตือนระยองก็ drop เกมลงไป และก็เป็นลำพูนที่มาได้ประตูนำห่างจนได้นะครับ จากบอลที่โมฮัมเหม็ดออสมาน cross เข้าไป และเป็นอามานีอากินาโดสกัดพลาดมาเข้าทางอนันต์ยอดสังวานยิงง่ายๆเข้าไปครับ ให้ลำพูนหนีห่างเป็น 3-1 และหลังจากนั้นนาทีที่ 74 นะครับ ก็เป็นเจฟเฟอร์สันที่ได้หลุดเดี่ยว และ speed เอาชนะเดียโกซินวา ก่อนยิงเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ของตัวเองในเกมนี้ให้ลำพูนนำห่างเป็น 4-1 และจบไปด้วยสกอร์นี้ครับ สถิติในเกมนี้ก็เป็นลำพูนที่เหนือกว่าชัดเจนเลยนะครับในการครองบอลที่ 56.8 ต่อ 43.2% นะครับส่วนโอกาสการยิงเนี่ยก็เป็นลำพูนที่มีโอกาส 10 ครั้งและตรงกรอบมากถึง 7 ครั้งส่วนระยองมีโอกาสแค่ 5 ครั้งตรงกรอบแค่ครั้งเดียวที่ได้ประตูเท่านั้นเองนะครับซึ่งลำพูนเกมนี้ก็ต้องยกย่องหัวใจของพวกเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าพวกเขาต้องอยู่บนความไม่แน่นอนตลอดในช่วงที่ผ่านมาทั้งสถานการณ์ภายในสโมสรรวมถึงการยกเลิกใช้สนามที่เป็นรังเหย้าของตัวเองและมีแฟนบอลที่เดินทางตามมาให้กำลังใจถึงเชียงใหม่เยอะพอสมควรและเกมนี้การเข้าทำของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจครับโดยเฉพาะการโจมตีที่มีความหลากหลายและแม่นยำจะหน้าลายหลังลายหรือออกข้างเจาะตรงกลางวันนี้ก็ถือว่าเหมาหมดแทบทุกทิศทุกทางจนกรกฎพิพัฒน์นัดดาแม้ว่าวันนี้จะโดนยิงไป4ประตูแต่ก็ต้องออกแรงเซฟไปเยอะและที่น่าสนใจนะครับคือจังหวะเข้าทำของลำพูนโดยเฉพาะบอลจังหวะเดียวในการต่อบอลซึ่งมันต้องอาศัยการยืนตำแหน่งที่ถูกต้องและความสัมพันธ์ที่เกมรุกตอนนี้ดูเหมือนจะลงตัวนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คงเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอของพวกเขานี่แหละครับส่วนเกมรับก็ถือว่าทำได้ดีโดยเฉพาะการมีวิกเตอร์กาโดโซที่ปิดลูกกลางอากาศแม้เกมนี้จะมีพลาดในจังหวะลูกตั้งเตะแต่ก็ยังช่วยเซฟทีมไว้ได้หลายครั้งเหมือนกันครับขณะที่ฝั่งระยองเองทีมเยือนตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเกมรับที่ออกสตาร์ทด้วยความเหนียวแน่นแต่ปรากฏว่า3เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเสียไปแล้ว10ประตูนะครับซึ่งหากยังเป็นแบบนี้อยู่การจะเก็บแต้มสำหรับพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและมันก็จะเกิดคำถามถึงตัวแนวรับของพวกเขาว่าจะต้องปรับแก้ตรงไหนหลังจากที่เคยแน่นจนทำเอาหลายทีมเจาะไม่ได้แต่ตอนนี้ก็เสียประตูมาอย่างต่อเนื่องและความมั่นใจในหลายครั้งก็หดหายไปครับขณะที่เกมรุกการสร้างโอกาสรวมถึงการเข้าทำก็ดูจะต้องพยายามปรับแก้พอสมควรเช่นกันเพราะอย่างเกมนี้นอกจากลูกตั้งเตะของพวกเขาที่ทำได้การเล่นลูก open play พวกเขาแทบไม่ได้ประตูเลยนะครับเพราะอย่างเกมนี้ก็ได้จากลูกนิ่งของเอกิดาโดที่หม่งเข้าไปเกมกับอุทัยธานีก็เป็นจุดโทษของสเตนิโอจูเนียร์หรือเกมกับโคราชก็เป็นลูกตั้งเตะที่เดนิสมูริโรสกัดเข้าประตูตัวเองซึ่งจาก 6 ประตูที่ทำได้ก็มีแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำได้จากลูก open play คือตั้งแต่เกมแรกที่แพ้การท่าเรือก็ต้องพยายามหาทางโจมตีจากลูก open play ให้ได้มากกว่านี้นะครับซึ่งจากนี้ไปก็ต้องจับตาอนาคตของโค้ชคาร์ลอสนะครับก็ต้องรอดูกันเพราะผมเองก็ได้ข้อมูลมานะครับว่าจากผลงานณตอนนี้เนี่ยทางผู้บริหารม้านิลมังกรเองก็อาจจะต้องเรียกคุยและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับเพราะถ้าผลงานยังไม่กระเตื้องก็มีโอกาสที่เก้าอี้กุนซือระยองจะเปลี่ยนมือได้นะครับมาต่อกันที่อีกคู่ครับที่เตะในเวลา 19 นาฬิกาครับอุทัยธานี FC ทีมอันดับ 10 เปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับ 15 ท่ามกลางแฟนบอล 2,647 คนครับโดยเกมนี้ถือเป็นเกมแรกในรอบเกือบเดือนของเชียงรายเลยนะครับหลังจากที่ต้องเจอปัญหาน้ำท่วมหนักจนต้องเลื่อนเกมการแข่งขันออกไป 2 เกมและส่งผลต่อการเตรียมทีมและการแข่งขันพอสมควรนะครับ โดยสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมในไทยลีกเป็นเชียงรายที่ชนะและเสมอมาในฤดูกาลที่แล้ว แต่สถิติเกมเหย้าของอุทัยธานีปีนี้ก็ดีขึ้นมาก ขณะที่เชียงรายแพ้รวดในการเป็นทีมเยือนก่อนหน้านี้ครับ เกมนี้ทางมิลอสโยซิชตัดสินใจพักลูคัสเซราฟิม และใช้งาน 2 กองหน้าอย่างริคาโดซันโตสกับโจนาธานอากูเดโล โดยมีจักริดลาบตระกูลกับเบนเดวิสสนับสนุน ด้านชาบี้โมโร่ครับ เกมนี้ใช้ชินวัตรประจวบมอนเป็นกองหน้า ร่วมกับสิทธิโชคกันหนูและโรดิกินโย ส่วนแดนกลางก็มีคาร์ลอสอิรีครับ เริ่มเกมมาทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าสูสีเลยนะครับ หลังทั้ง 2 ฝ่ายก็พยายามผลัดกันคลองบอลผลัดกันสร้างโอกาส และจากลูกทุ่มในนาทีที่ 30 และเป็นจักริดลาบตระกูลครับที่เอาชนะตัวประกบ ก่อนกลับตัวครอสให้กับริคาโดซานโตสทิ้งตัวโขกเข้าไปให้อุทัยธานีนำก่อน 1-0 ครับ พอสกอร์ขยับก็กลายเป็นเชียงรายที่ยุบไปเลยนะครับ จากจังหวะที่กำลังสูสี และกลายเป็นจักริดลาบตระกูล ที่คราวนี้หยอดไปให้โจนาธานอากูเดโลโขกเข้าไปครับ แต่จังหวะนี้ผู้ตัดสินก็จับว่าจังหวะนี้มีแฮนด์บอลเกิดขึ้นก่อน และจบครึ่งแรกเป็นอุทัยที่นำอยู่แค่ 1-0 นะครับ ครึ่งหลังเชียงรายก็พยายามยกระดับเกมขึ้นมาเพื่อทวงประตูคืน แต่จังหวะที่พวกเขาเสียบอลกลางทาง ก่อนที่เทอรี่อันโตนิสจะยกให้กับริคาโดซานโตสเอาบอลลงแล้วยิงเข้าไปให้อุทัยธานีนำห่างเป็น 2-0 ครับ ซึ่งเชียงรายก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วก็แก้เกมด้วยการส่งทั้งกัวเทียนาวี เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์และมนตรีพรหมสวัสดิ์ลงสนามมาแทนที่ของโรดิกินโย สิทธิโชคกันหนูและแฮร์ริสจวตแต่ปัญหาของพวกเขาก็คือพื้นที่สุดท้ายเนี่ยแหละครับ ที่พอจังหวะตัดสินใจสุดท้ายดูเหมือนจะไม่ดี และกลายเป็นอุทัยที่เหมือนตั้งการ์ดและดักต่อย แล้วก็ไม่ได้ประตูหนีห่างไปอีก จากจังหวะต่อบอลชิ่งกันครับ ก่อนที่เจมส์เบเรสฟอร์ดที่เติมขึ้นมาจะจ่ายให้กับเบนเดวิส ยิงเข้าไปให้สกอร์ห่างเป็น 3-0 และสุดท้ายก็จบลงด้วยสกอร์นี้ครับ สถิติหลังจบเกมนะครับในส่วนของการครองบอลเป็นเชียงรายที่เหนือกว่าเล็กน้อยครับที่ 50.6 ต่อ 49.4% ส่วนโอกาสการทำประตูเป็นอุทัยธานีที่มากกว่า 13 ครั้ง ตรงกรอบ 6 ครั้ง ส่วนเชียงรายมีโอกาส 10 ครั้ง ตรงกรอบ 3 ครั้ง ซึ่งหากมองเกมนี้เนี่ยอุทัยตอนนี้ก็ถือว่ามีความหลากหลายในการเข้าทำพอสมควรนะครับ จากแผนการก่อนหน้านี้ที่จะมีลูคัส ดิอาสที่คอยเติมปีก พอมาเป็นเกมนี้ก็ลองใช้ทั้งริคาโดซันโตสและโจนาธานอากูเดโลเล่นร่วมกันในแดนหน้าครับ ซึ่งก็ถือว่าออกมาดีเหมือนกันนะครับ ยิ่งระบบของมิลอส ปีกก็จะดูโดดเด่น และเกมนี้จักริดลาบตระกูล หรือเบนเดวิสก็เล่นได้อย่างโดดเด่น และมีโอกาสทำประตูมากมายเลยนะครับ ขณะที่เกมรับก็ยังไม่ได้รับการทดสอบเท่าไหร่ และผมก็มองว่าอุทัยธานีเนี่ยตอนนี้ก็เหลือแค่ความสม่ำเสมอครับ และการปรับแก้เกมเยือนของพวกเขาเท่านั้น ซึ่งหากทำได้ก็มีโอกาสที่จะยืนระยะในการเกาะกลุ่มหัวตารางได้เลยครับ ขณะเดียวกันครับสถานการณ์ของเชียงรายเกมนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการขาดแมตช์มานานถึง 2 สัปดาห์ ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการตัดสินใจพอสมควร คือแมตช์ฟิตของพวกเขาเนี่ยไม่ได้แย่นะครับแต่การตัดสินใจหลายครั้งมันก็มีข้อผิดพลาดจนนำมาซึ่งการเสียประตู ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเขายังสามารถทำได้ดีกว่านี้ ขณะเดียวกันนี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่พวกเขาครองบอลได้เยอะ แต่ปัญหาก็คือพอพาบอลไปถึงพื้นที่สุดท้าย พวกเขามีการสร้างโอกาสที่ทำให้มันจะแจ้งและมีลุ้นประตูมากกว่านี้ ขณะที่เกมรับก็ยังต้องปรับ เพราะยังมีบางจุดที่โดนเจาะอยู่ รวมถึงการโดนดึงจนหลุดจากพื้นที่ จนโดนเข้าทำหลายครั้งนะครับ และถ้าหาก skill นักเตะเป็นรองนะครับ ก็ต้องพยายามเพิ่มการสอดซ้อน และช่วยเหลือกันให้ได้มากกว่านี้ครับทำให้หลังจบเกมนี้นะครับ ตารางคะแนนก็กลายเป็นบุรีรัมย์ที่แม้ไม่มีโปรแกรมเตะทั้งสัปดาห์นี้หรือว่าสัปดาห์หน้า ก็ยังยืนจ่าฝูงได้ต่อไปแน่นอนแล้วนะครับ ตามมาด้วยการท่าเรือที่มีแต้มเท่ากับแบงคอกที่ 15 คะแนน ส่วนกลางตารางอุทัยธานีก็เริ่มแรงมาแล้วมี 12 แต้มเท่ากับเมืองทอง แต่ประตูได้ดีกว่าครับ ขณะที่ลำพูนก็ไต่มาอยู่อันดับ 8 แล้วนะครับ ขณะที่ท้ายตารางเองยังเป็นขอนแก่นที่ยังเป็นบ๊วย ขณะเดียวกันเชียงรายกับนครปฐมก็ยังคงมี 4 แต้มเท่าเดิม และมีระยองที่แต้มอยู่ที่ 5 คะแนนมาสักพักแล้วครับ โดยไทยลีกเองก็จะไม่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์นี้นะครับ เพราะจะมีโปรแกรม AFC Champions League เข้ามาแทรกที่มี 4 ตัวแทนจากไทยลงแข่งขัน ทั้งบุรีรัมย์ในระดับอีลิทที่ล่าสุดพวกเขาก็เดินทางถึงออสเตรเลียตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะจะเตะในวันอังคารนี้ ซึ่งพวกเขาก็จะเจอกับ Central Coast Mariners ทีมแชมป์ AFC คัพปีล่าสุดในวันอังคารนี้นะครับ จะถ่ายทอดสดทาง BG Sport ในเวลา 15 นาฬิกา และต่อด้วยวันพุธที่จะมีแบงคอกที่จะออกไปเยือนนำดิน FC ที่เวียดนามใน AFC Champions League 2 ซึ่งล่าสุดทั้งทีมก็ได้ออกเดินทางไปที่เวียดนามแล้วนะครับ เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมา โดยจะเตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรง ถ่ายทอดสดทาง BG Sport เช่นกันครับ ส่วนวันพฤหัสบดีก็จะเป็นเมืองทองที่ไปเยือนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สที่เกาหลีในเวลา 15 นาฬิกาทาง YouTube ของ BG Sport และปิดท้ายที่ท่าเรือครับ เปิดบ้านพบกับ Lion City Sailor จากสิงคโปร์เตะที่ BG Stadium ในเวลา 1 ทุ่มตรง ถ่ายทอดสดทาง BG Sport และ PPTV HD ช่อง 36 นะครับ และไทยลีกนะครับจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์ครับทั้งหมด 7 คู่ โดยจะมีคู่ระหว่างบุรีรัมย์กับเมืองทองนะครับที่ถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ